เป็นเธอได้ไหมที่อยู่ด้วยกันจนวันตาย
GalaxyBet Slot สวัสดีครับ Galaxy ครับให้บริการระบบโต้มีทั้งหมด
เป็นเธอได้ไหมที่อยู่ข้างฉันไม่ไปไหน
2 ระบบนะครับ ส่วนอันนี้ที่จะรีวิวนะครับเป็นระบบที่ 2 นะครับ ก็ยัง
เป็นเธอได้ไหมที่ฉันจะรักจนสุดหัวใจเป็นเธอได้ไหมที่เรียกว่ารักครั้งสุดท้าย
ค่อยๆอัปเดตกันอยู่นะครับเพิ่ง ทางโปรแกรมเมอร์ก็ ยังมีเกมให้เล่น ไม่มากสักเท่าไหร่ครับ เพราะตอนนี้กำลังอัปเดตขึ้นนะครับ
เป็นเธอได้ไหมที่อยู่ด้วยกันจนวันตาย
จะมีทั้งหมดที่จะขึ้นมานะครับในหน้าออโต้ที่ 2 นี้มีทั้งหมดประมาณ
เป็นเธอได
19 ค่ายนะครั้บ
ไหมที่อยู่ข้างฉันไม่ไปไหน
ตอนนี้กำลังอัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า
เป็นเธอได้ไหมที่ฉันจะรักจนสุดหัวใจ
เวลาเขาหน้า เติมเงิน หน้าธุรกรรมนะครับ
เป็นเธอได้ไหมที่เรียกว่ารักครั้งสุดท้าย
ก็จะสามารถเล่นเกมได้ที่หน้านี้เลยนะครับ ไม่ต้องโยกเงินไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับ
ตัวฉันรัก คงไม่มีอะไรจะบอก
นะครับ ก็จะ
นอกจากไอ้คำว่ารักที่ดูเพ้อเพ้อเหมือนคำกระจอก
วันนี้เป็นคลิปแรกนะครับของการ
แต่เธอก็ฟังมันด้วยหัวใจ
รีวิวนะครับรีวิวของอันนี้นะครับก็
เพลงนี้ฉันแต่งให้ไป มีแค่
มาลองดูกันนะครับสักเกมนะครับ
เธอเท่านั้น แม้ฉันจะทำตัวแย่วันๆก็ทำได้แค่เมาเธอไม่ชอบแน่ๆแต่เธอไม่เคยจะทิ้งเราความรู้สึกโคตรแย่วันๆก็เกือบจะถึงเช้าไม่มีเธออีกแน่ถ้าหากไม่คิดจะแก้ไขเรื่องวันนั้นที่ทำให้เธอนั้นเสียใจขอ โอกาสได้ไหมถ้าบอกว่ารัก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 แล้วให้ทำยังไง
โอ้โห
ถ้าบอกว่าไม่ทิ้งให้เธอนั้นต้องร้องไห้
ดูแล้วนะครับ
ถ้าบอกว่าฉันจะมีแค่เธอจะรักแต่เพียงแค่เธอ
โหลดนาน เอานะครับ รอสักครู่ เกมโหลดเร็วๆนะครับ
แล้วเธอจะยังเชื่อกันไหม
อันนี้เกม
ถ้าเป็น
The Hulk
แบบนี้แล้วเธอจะรักกับฉันได้ไหม
ขออนุญาตปิดเสียงนะครับฟังเสียงได้
และฉัน คน นี้จะขอสัญ
ปิดอันนี้ครับ ลองดูนะครับ ก็ภาพสวยนะครับ อ๋อ มากไป The Hulk นะครับ ก็จะมีเกมมา19 ค่ายนะครับ ทั้งหมดนะครับ มีตกเป็นพันเกมนะครับ ทั้งหมดถ้าอัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังค่อยๆอยู่นะครับ เอานะครับไม่มาเลยนะครับ กับการรีวิวเกมครั้งแรก 1,000 บาทนะครับ ตั้งนานนะครับเกือบหมด โอ้เดอะฮักโคตรโหด ไม่รู้นะครับ หมด 3,000 นี้ไม่รู้จะมีแตกโชว์หรือเปล่านะครับ นิ่งครับนิ่งมาก แล้วฟรีเกมเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ รีวิวจากของจริงนะครับ ถ้าไม่แตกก็จะคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อะไรเนี่ย แค่เนี้ยโอ้โห มาตำหอกอะไรแค่นี้ กัน โอ้โหมาให้ดีใจนะครับ เอาละครับหมดเป็นหมดนะครับ วัดกับเกมเดอะฮักหน่อยนะครับ เอา เหลือ200นะครับ เหลือ100แล้วนะครับ เอาละครับดอกนี้ <laughs> ไม่เพียงพอนะครับ เอาให้หมด เอาให้หมด หมดแล้วนะครับ
อย่าไม่ให้ไปไหน ตัวฉัน
ก็มารีวิวถือได้ว่าวันนี้มารีวิวหน้าตาของเกมนะครับ
จะ ทำให้ดีที่สุด ความรักจะไม่มีสิ้นสุด จะทำให้มันเป็นนิรันดร์
ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ
ฉันเธอได้ไหมที่อยู่ด้วยกันจนวันตาย เป็นเธอได้ไหมที่อยู่ข้างฉันไม่ไปไหน
หมดแล้วนะครับ
เป็นเธอได้ไหมที่ฉันจะรักจนสุดหัวใจ
ไม่รู้เล่นอะไรได้งงนะครับเหลือ 20 บาท อะไรวะ
เป็นเธอได้ไหมที่เรียกว่ารักครั้งสุดท้าย เป็นเธอ
โอ้ยเนา
ได้ไหมที่อยู่ด้วยกันจนวันตาย เป็นเธอได้ไหมที่อยู่ข้างฉันไม่ไปไหน
สงสัยไม่มีตังค์ฮะ
เป็นเธอได้ไหมที่ฉันจะรักจนสุดหัวใจ เป็นเธอได้ไหมที่เรียกว่ารักครั้งสุดท้าย
ก็ยังจะมีบางเกมอยู่นะที่ยังเข้าเล่นไม่ได้แต่
ฉัน
ค่ายเกมนะครับ
รักเธอ
จะมียาวมา10 กว่าค่ายเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ มีเยอะนะครับงั้นคลิปนี้ก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ แล้ว พบกันใหม่ครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ใหม่อีกรอบนะครับ สำหรับ ออโต้2นะครับ ระบบที่2นะครับส่วนระบบที่1ก็ มีเยอะแยะให้เห็นกันมากมายแล้วแต่สำหรับระบบนี้ เล่นง่ายนะครับไม่ต้องโยกเงินนะครับ
ถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกถึงสายหนึ่งที่ที่อาจจะได้ความรักดีๆเอาควายอีกทีละกัน You dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์ไม่กันเลยอยากสาน
ก็ ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามาชมและอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ